อ๋อวันนี้ใส่แมส Care Bear สีฟ้าด้วยเหรอคะ อาชนะก็สีฟ้าโบโบก็สีฟ้ามาทำอะไรคะ
มา
<laughs> มาร่วมพิธีวันแม่ใช่ไหม ที่โรงเรียนกับเพื่อนๆใช่ไหม กับ my friend ใช่ไหมกับหมามีใช่ไหมคะอ่ะไปกันอ่ะพาเพื่อนๆไปดูข้างในกันค่ะ เดินนำไปเลย จับมือกัน
ไม่ดู
<laughs> พี่เขาจะขึ้นไปเต้นโชว์ ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกวัชรสมโภชค่ะโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะคะ
เวที
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปร่วมพิธีถวายพระพร พระพันปีหลวงนะคะที่โรงเรียนจัดขึ้นนะคะ วันนี้เต็มไปด้วยน้องๆอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามค่ะ ร่วมกันกับผู้ปกครองและคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมน้องเอสวัสดีค่ะเพื่อนๆไหนโชว์แมส Care Bear ด้วยโอ้โหสีฟ้าด้วย วันนี้เต็มไปด้วยคุณแม่ที่แต่งกายด้วยชุดสีฟ้านะคะเต็มเลย แล้วก็น้องเอย่า น้องเอย่าไหนโชว์หน้าให้เพื่อนๆยิ้มยิ้มหวานเลยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยโชว์โชว์หน่อยเปิดแมสสิ Open your mask please <laughs> เดี๋ยวไปดูพี่ย่าทำพิธีวันแม่กันนะคะ
อนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการ ทั้งด้านการแพทย์ การสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การศึกษา การศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ล้วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร สภาพสังคม และความเจริญทางวัฒนธรรมของไทย มีพระราชประสงค์จะทรงอนุรักษ์ป่า ดังพระราชปณิธานที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า โครงการอนุรักษ์ป่า สัตว์ป่า สัตว์ทะเลจึงเกิดขึ้น และแผ่ขยายทั่วประเทศ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ให้ชาวบ้านช่วยพิทักษ์รักษาผืนป่าและต้นน้ำ โครงการป่ารักน้ำ นำความชุ่มชื้นคืนให้ผืนแผ่นดิน
ปวงพสกนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ขออานุภาพแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าแม่พระอัสสัมชัญ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพระพร
อันพระคุณแม่นาคณา ยาก ไหน หาสุธาที่ ใด ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มา นาที พระคุณแม่ มีมากเสียยิ่งกว่ายามแม่อุ้มท้องแสงทรมา ลูกเกิดมา แม่นั้น